วิญญาณหลอน สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ห้องดับจิต เป็นเรื่องราวของพนักงานหน้าห้องดับจิตครับ เจ้าหน้าที่คนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่แผนกห้องดับจิต ในห้องดับจิตนั้น เย็นและเงียบ ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่คนนี้มาเข้าเวรที่ห้องดับจิต มักจะมีอะไรแปลกๆเสมอ ทุกคนพอทราบกันนะครับ ห้องดับจิต คือห้องที่ไว้เก็บคนเสียชีวิต มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เจ้าหน้าที่คนนี้ปกติแล้วก็จะเข้าเวรเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น แผนกห้องดับจิตนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเวรกันเป็นกะแต่ละกะ ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี หน้าที่ในการทำงานของแผนกห้องดับจิต ก็จะมีการจดบันทึกของผู้เสียชีวิต อาบน้ำศพ ดูแลศพให้อยู่ในห้องเย็นอย่างเรียบร้อย ส่วนการฉีดฟอร์มาลีนนั้น จะต้องถามญาติทุกครั้งก่อนการฉีด ผมเป็นเจ้าหน้าที่แผนกห้องดับจิตคนนั้นครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมนั้นโดนเปลี่ยนกะ แบบกระทันหัน ต้องโดนย้ายกะมาทำเวลากลางคืนแทนรุ่นพี่แบบกระทันหัน เพราะรุ่นพี่ป่วย ผมถึงกับตกใจ ใจผมนี่ร่วงหล่นมาตาตุ่มเลยครับ เพราะผมไม่เคยคิดจะทำกะกลางคืนเลยครับ มันเงียบ วังเวง บวกกับอากาศแล้ว ไม่อยากคิดครับ แต่เป็นเพราะหน้าที่ก็ต้องทำครับ ส่วนงานวันนี้ถึงเวลาออกกะ ผมก็กลับบ้าน ไปเตรียมตัวหลายๆเรื่องของการเข้าเวรของวันพรุ่งนี้ในเวลากลางคืนครับ วันรุ่งขึ้น ผมตื่นขึ้นมาเกือบจะ5 โมงเย็น ก็เดินหาของกินตามปกติ เตรียมตัวที่จะเข้าเวรกะดึก แต่ดันไปเจออุบัติเหตุข้างทาง ผมก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาที่เกิดเหตุครับ เจ้าหน้าที่ที่มานั้นก็บังเอิญ เป็นเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลผมเอง ส่วนเคสที่รับไปก็เป็นเคสหญิงสาว ถูกรถทับสมองด้านบน หายไปครึ่งหนึ่งครับ ทางรถกู้ชีพของโรงพยาบาล ก็นำร่างของเธอขึ้นรถไป ผมก็ไม่ทันได้เห็นหน้าของหญิงสาวคนนั้น แต่ยังไงผมก็รู้เลยว่า คืนนี้ผมต้องเป็นคนจัดการเรื่องของหญิงสาวคนนี้แน่ๆ ผมถึงกับถอนหายใจเลยครับ หลังจากนั้นผมก็กลับบ้าน อาบน้ำเตรียมเข้าเวรตอน 2 ทุ่ม ผมก็มาทำงานแล้วขับมอไซค์ไปจอดข้างตึก แล้วต้องเดินอ้อมหลังอาคารเพื่อไปห้องดับจิต แต่ตอนที่ผมเดินไปตามทาง อากาศก็เริ่มเย็นลงแปลกๆ มันเงียบ ต้นไม้นิ่ง สักพักหนึ่งก็มีหญิงสาวเดินตามหลังผมมา ผมก็หันหลังมองแล้วคิด มาทำไมทางนี้วะ นี่มันทางไปห้องดับจิต ผมก็คิด คงเป็นญาติมาขอดูศพแน่ๆ แต่ผมก็รู้สึกคุ้นๆกับชุดที่ใส่ ทำไมชุดคล้ายๆหญิงสาวที่เกิดเหตุเลย ผมก็ไม่คิดอะไร ผมก็เดินตรงไปที่ห้องดับจิต เตรียมที่จะทำหน้าที่ ผมนั่งหน้าห้องด้านในจะเป็นห้องเย็นที่ใส่ศพ ผมก็นั่งรอคนที่เดินตามหลังผมมา ก็ไม่เห็นมาสักที ผมเลยวอถามเจ้าหน้าที่ว่า มีญาติมาขอดูศพไหม ทางนั้นก็บอก ไม่มีครับ ศพใหม่ที่มาก็อยู่ในห้องเย็น ผมถึงกับตกใจ แล้วใครที่เดินตามหลังเรามา ผมก็เดินเข้าไปในห้องเย็น เพื่อตรวจเช็คทุกศพว่าปกติไหม จนมาถึงช่องสุดท้าย ผมเปิดไปดู เป็นช่องที่เก็บหญิงสาวที่เสียชีวิตข้างทาง ผมตกใจ เดินถอยหลังชนรถเข็น พูดอะไรไม่ออก เงียบ ได้แต่คิด ชุดที่หญิงสาวใส่ เป็นชุดเดียวกันกับที่เราเห็นเดินตามหลังเรานี่ ผมรีบปิดห้องเย็น แล้วรีบออกมาด้านหน้า ยังไม่ทันไร ก็มีญาติมาขอดูศพหญิงสาว ผมก็ก้มหน้าก้มตา ร้อนรน หาเอกสาร แต่พอจะเงยหน้าขึ้นมา เท่านั้นแหละ หญิงสาวที่เสียชีวิตมายืนตรงหน้าผม ส่วนหัวด้านบนหายไป ผมก็สะดุ้งตกใจ ร้องเสียงหลง ตะโกนแหกปาก ผี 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 ผมก็วิ่งหนี ไปทางด้านหน้าตึก สักพักก็เจอรปภ.ผมเห็นหน้ารปภ.แค่แวบเดียว ภาพมันก็ดับวูบไปเลยครับ หลังจากฟังเรื่องนี้กันจบแล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ของความหลอนเรื่องผีของพวกเราด้วย แล้วอย่าลืมมาเจอกันในคลิปหลอนๆครั้งหน้ากันนะครับ ขอบคุณครับวิญญาณหลอน